ประกาศฉบับ 11 พายุหมาอ๊อนกลายเป็นดีเปรสชันแล้ว เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนพายุหมาอ๊อนฉบับที่ 11 ลงวันที่ 26 สิงหาคม คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง และเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศลาวตอนบนในระยะถัดไป เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 26 สิงหาคม พายุโซนร้อนหมาอ๊อนได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้ว โดยเมื่อเวลา 10 นาฬิกามีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณเมืองหลวงพระบางประเทศลาว หรือที่ละติจูด 21.0 องศาเหนือ ลองจิจูด 103.0 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวลงทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้กำลังจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง และกำลังเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศลาวตอนบนในระยะถัดไป จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วน 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ